เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมนะคะ ไป จุดตรงของเต่านะคะ เต่าทองค่ะ จุดตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็จะเป็นศาลพญาเต่านะคะ เดี๋ยวแอดมินจะพาท่านผู้ชมเข้าไปขอโชคขอลาภกันค่ะ โอ้ เลข5
อืม
เลข5พอดีมาตรงจุดเต่าทองนะคะ ตอนนี้ก็ได้อธิษฐานแล้วก็เห็นส้มวางอยู่ก็ลองนำมาดูนะคะ ก็เห็นเลข5ชัดเจนเลยค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเข้าไปขอโชคพญาเต่าและไหกันนะคะ เห็นเลขอะไรบ้าง
ไหนวะ
มีเลข5ชัดมาก
นี่หรือเปล่า
ถ้าท่านผู้ชมเห็นเลขอื่นนะคะเม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ
ข้างล่าง
น่าจะเป็นส้มที่เขาได้มา ถวายค่ะที่นี่ แล้วก็หล่นอยู่ด้านหน้านะคะ แอดมินก็เก็บมาดูเห็นเป็นเลข5ชัดเจนค่ะ ก็เลยนำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ
ไม่มี
ชัดไหมเตงเลขอะไร
อืมชัดเจนเลย เลข5
เลข5
50
ทำไมถึง0
อ่ะก็นี่ไงส้มมันกลม
อ๋อ ส้มกลมตีเป็น 0 50 นะคะท่านผู้ชม
เออเออ เออ
แต่5ชัดจริงๆ
อันนี้550
เดี๋ยว5อยู่ตรงไหนชิ้นนี่ไง5 5นะคะ5เอ๊ะ ตัวดำๆด้านบน เลขอะไรตัวเอง
ไหนไม่มีแล้ว
เลขอะไร
โอ้ใครไปดูออก6ก็ได้
6เนาะ มองเหมือนกันเลย 65 เอาอีกแล้ว <laughs> งวดก่อนออก95
อะไรว่า50ส้มลูกกลมไง
0อ๋อ เมื่อกี้มาเสียงเซยมซีก็ได้22พอมาดูส้มก็เป็น65 065อีก
นี่ไง นี่ไงนี่ไง0
0ออกไปแล้วเลยนะคะ ท่านผู้ชมมาถึงนี่คือเสียงเซยมซีก็ได้22มาเห็นส้มก็เป็น065 095นะคะ เดี๋ยววันนี้ขอโชคใหม่ค่ะ สุดยอดจริงๆค่ะพญาเต่า เต็มเต็ม ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็อยู่ที่ เต่าโบราณนะคะ เต่าทองค่ะ วันนี้แอดมินก็มาอีกรอบนึงนะคะ มาขอโชค หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆในช่องด้วยค่ะ บางท่านอาจจะมองไม่เห็นนะคะ หากท่านใด ที่มีโชคมีวาสนาก็จะได้เห็นในสิ่งที่เรา ขอนะคะ แล้วก็หากเราได้เผื่อแผ่ค่ะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีงามนะคะ แบ่งกันนะคะ แบ่งปันกันค่ะ จะได้มีโชคร่วมกันนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดมินนะคะ ท่านผู้ชมจะ พาท่านผู้ชมนะคะส่องไหโบราณค่ะ ซึ่งมีความเก่าแก่มากๆนะคะ ที่นี่ก็มีไหโบราณนะคะ อยู่3ใบค่ะ ใบใหญ่แล้วก็ใบเล็กนะคะสองใบด้านโน้นนะคะ วันนี้เราก็จะมาขอโชคจากพญาเต่านะคะ แล้วก็ขอ3ตัว2ตัวตรงๆบนไหโบราณ ใบไหนก็ได้นะคะ ขอสักใบให้โชคท่านผู้ชมได้ร่วม กันนะคะ มีโชคร่วมกันนะคะ ในวันที่1มิถุนาคมนี้ค่ะ โบราณนะคะ ก็ไม่รู้ว่ามีอายุเก่าแก่มากเท่าไหร่นะคะ ท่านผู้ชม หากท่านใดพอรู้นะคะว่าอยู่สักประมาณ กี่ปีนะคะ ก็สามารถเม้นบอกแอดมินได้นะคะ เป็นไหโบราณค่ะ ส่วนใหญ่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะมีการขุด พบบ่อยๆนะคะสำหรับไหนะคะ ซึ่งเป็นศิลปะขอมนะคะ ท่านผู้ชม สวยงามมากๆค่ะ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะคะ กับลายนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะถ่ายไปเรื่อยๆ หากท่านผู้ชมเห็นตัวเลขอะไรก็แบ่งปันกันนะคะ สาธุสาธุพญาเต่าวันนี้ลูกรายการ ThaibanTV ก็ขออนุญาตมาถ่ายทำ ขอโชคขอลาภ มาฝากท่านผู้ชม จะได้มีคนเข้ามาที่ปราสาทวัดเต่าทองที่นี่นะคะสาธุสาธุ บางท่านอาจจะยังไม่เคยเข้ามานะคะวันนี้แอดมินก็ขอเป็นตัวแทนของท่านผู้ชมนะคะได้เข้ามาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมเห็นว่าสถานที่จุดตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็ที่นี่นะคะห้ามโยนเหรียญนะคะเข้าไปในบ่อนะคะ ก็ขอฝากด้วยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้นะคะก็กำลังจะส่องขอโชคที่ไหโบราณนะคะท่านผู้ชม ว่าเห็นตัวเลขอะไรบ้างในวันที่1มิถุนาคมนี้นะคะก็อยากให้ทุกท่านที่รับชมรายการ ThaibanTV รับชมไปพร้อมๆกันแล้วก็มีโชคร่วมกันค่ะ ก็ไม่ค่อย มีผู้คนเข้ามาเท่าไหร่นะคะช่วงนี้ก็เป็นยุคโควิดนะคะ ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะคะน่าจะมาทำพิธีช่วงที่มีพิธีกรรม โบราณนะคะสืบสานประเพณีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไหสองใบนี้นะคะก็เป็นไหใบเล็กนะคะก็ไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมกับรายละเอียดนะคะ ของจิตรกรรมนะคะศิลปะ เดี๋ยวแอดมินก็จะส่องไหใบเล็กทั้งสองใบนะคะไปฝากท่านผู้ชมค่ะ ก็เป็นไหใบเล็กนะคะหากท่านใดเห็นตัวเลขก็เม้นบอกแอดมินด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ ก็จะเป็นเต่าทองนะคะเต่าโบราณค่ะ เดี๋ยวแอดมินก็จะถ่ายไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนั้นที่แอดมินมานะคะ ก็เห็นจุดตรงนี้อะค่ะรู้สึกจำไม่ได้นะน่าจะออกฮานอยค่ะตอนนั้น ตรงเต่าทองนะคะ บริเวณนี้แหละค่ะ คลิปเก่านะคะตอนนั้น เดี๋ยวจะมาส่องดูตัวเลขนะคะที่พญาเต่านะคะ เผื่อจะ ท่านจะให้โชคลูกหลานนะคะ เดี๋ยวแอดมินก็จะนิ่งๆนะคะท่านผู้ชม เพื่อให้ท่านผู้ชมได้เห็น ตัวเลขนะคะ ขอให้ทุกท่านมีโชคอะค่ะ เอาเป็นว่านะคะท่านผู้ชมเมื่อกี้ก็ได้เห็นตัวเลขที่ไหใบใหญ่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ51และ01ค่ะท่านผู้ชม ก็ขอให้พญาเต่า โปรดบันดาลโชคให้ลูกหลานที่รับชมรายการ ThaibanTV ในวันนี้ขอให้มีโชคกันทุกๆท่านเถิดสาธุสาธุ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมแอดมินก็ได้ขอโชคนะคะจากพญาเต่าค่ะก็มาถ่ายจุดนี้นะคะในไหใบใหญ่ค่ะซึ่งเป็นไหโบราณนะคะแอดมินก็มองเห็นเป็นเลข5นะคะตัวใหญ่มากๆด้านหลังเลข1ค่ะ นะคะ51ค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ด้านล่างนะคะ01ค่ะ01นะคะ ไม่แน่นะคะบนล่างค่ะเมื่อกี้นะคะแอดมินก็ได้ขึ้นไปสักการะค่ะพระด้านบนนะคะก็ เสี่ยงเซียมซีได้22นะคะแล้วก็มาไหว้จุดพญาเต่าก็เห็นเลขจากส้ม เป็น095หรือ065นะคะก็เป็นเลขที่ออกจากงวดที่ผ่านมาค่ะแล้วก็วันนี้ก็บอกว่าขอโชคในวันที่1มิถุนาก็ มาเห็นจุดตรงนี้แหละค่ะตรงไหก็เห็นเป็นตัวเลข51แล้วก็01นะคะนำมาฝากท่านผู้ชมค่ะขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆค่ะ